สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญด้านนี้เลยค่ะ
นั่นไม่ไทยนี่หว่า
คุณกินอะไรคะ
ลูกปลา ตอนนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปดูอย่างอื่นไป เป็นไงบ้างวันไทย ไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีไหมวะ
ก็ ดีพี่ดีขึ้นอยู่ แล้วพี่ล่ะครับเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็ยุ่งๆว่ะ ลูกค้าเต็มร้านเลย ก็จะไปเปิดสาขาใหม่อยู่อะ เฮ้ยวันนี้จะกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปละพี่ไปดูบัญชีก่อน
ได้ครับ
กินนี่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ด้วยเนาะ ก็อันนี้
เป็นป้อนกัน ลูกปลา มานี่ดิ เก็บไปเช็คบิลตรงนั้นดิ
แต่ว่าลูกค้าตัวนั้นยังทานไม่เสร็จเลยนะคะ
ก็ฉันบอกให้เช็คไงแกอยากโดนไล่ออกไง
ค่ะ
เดี๋ยว ฉันไปเอง เฮ้ย กินอิ่มหมดแล้วใช่ป่ะ อ่ะ บิลทั้งหมด779 บาท
โอ้นะพี่
โอเค อ่ะกินเสร็จแล้วกลับไปดิ พอดีมีลูกค้ามาเหมาร้านฉันอะ พวกแกกลับไปก่อนไป
อ่ะ นี่ พี่จำได้ไหมเมื่อ2 ปีที่แล้ว ที่พี่ขอยืมเงินผม500,000
ใช่ พี่ยืมเงิน500,000ดิ
500,000
ทำไมวะ มันเยอะไปเหรอหรือว่า แกกลัวพี่ไม่คืนเงินแก
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่500,000ใช่ไหม
ใช่
ก็ได้ ว่าแต่ พี่จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
พี่จะไปเปิดร้านอาหารอะตอนนี้มันขายอยู่500,000พี่ก็เลยมายืมแก
ผมไม่มีเงินสดนะ ผมมีแต่บัตรเครดิตอะ พี่เอาบัตรนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะโอนเข้าทีหลัง
ขอบใจแกมากเลยเว้ยไทย งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ พี่มีหลายอย่างที่ต้องจัดการเลยอะ ไปแล้วนะ
นี่คุณ เงินตั้ง500,000อ่ะคุณให้เขายืมได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนาดาว ผมกับพี่โจ้น่ะเรารู้จักกันมานานแล้ว เขาเป็นพี่ที่ผมสนิทมาก ยังไงเนี่ยเขาต้องมาคืนอยู่แล้วแหละถ้าเขามีอ่ะ เชื่อผมสิ
ยิ่งสนิทนั่นแหละยิ่งไม่ควรให้ยืมค่ะ คุณจำคำฉันไว้นะคะ สักวันหนึ่งน่ะคุณจะเสียคนสำคัญเพราะเรื่องเงินเนี่ยแหละ เรื่องเงินอ่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ
ไม่หรอกนะผมรู้จักเขาดี ตอนนี้ร้านพี่ก็ไปได้ด้วยดีแล้วนี่ พี่คงจะมีเงินคืนผมแล้วมั้ง
เฮ้ยไทย มันตั้ง2 ปีมาแล้วนะเว้ย มึงยังไม่ลืมอีกเหรอวะ เงินแค่500,000ยังทวงกูอีก นี่มึงยังเห็นกูเป็นพี่อยู่หรือเปล่าวะ
ก็เพราะผมเห็นว่าพี่เป็นพี่ผมไง
ถ้ามึงเห็นว่ากูเป็นพี่อ่ะ เงินที่500,000มึงไม่ทวงกูหรอก
นี่พี่ ตอนนี้พี่เดือดร้อนเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะช่วยพี่เสมอ แต่ตอนนี้พอธุรกิจพี่ไปได้ด้วยดี ผมมาทวง ผมกลับกลายเป็นคนผิดเหรอ มีพี่แบบนี้ ผมไม่มีดี
อ้าว
ทำอะไรอะ
ยุ่งเหรอ
หมัดนี้สำหรับที่มึงจะทำลายคน ส่วนอีกบัตรนี้นะสำหรับคนที่ไม่สำนึกบุญคุณอย่าง คนที่ไม่สำนึกบุญคุณอย่างมึงเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับโอกาส จบ เงิน500,000 บาทเนี่ยกูไม่เอาก็ได้ ถือว่ากูซื้อพี่เร็วๆอย่างมึง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกูขาดกัน ไปกันนะดาว นี่แกก็อยู่กับฉันมาหลายปีแล้วนะ ทำงานก็ยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิม ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยอย่าหวังเลย ถ้าอยู่นานแล้วก็ทำได้อยู่แค่นี้
บอสครับผมทำไม่ดีตรงไหนเหรอครับ นี่ผมก็ทำสุดฝีมือแล้วนะครับบอสมันได้แค่นี้จริงๆอะครับ
ถ้าบอกว่าได้แค่นี้ ก็ไปเขียนใบลาออก
แกไปดีลงานกับลูกค้ายังไง ลูกค้าถึง cancel งานทั้งหมด แล้วแบบเนี้ย กำไรจะเข้าบริษัทยังไง ถ้าเดือนนี้แกไม่ได้ตามเป้าหมายแล้วก็ ค่าคอมเดือนนี้ แกก็ไม่ต้องเอา
นี่ แมน ได้ข่าวว่าแกจะไม่ได้ค่าคอมเหรอ
คนไม่มีความสามารถ ก็เหนื่อยหน่อยนะ
แก ฉันว่าเดือนเนี้ยพวกเราได้เยอะแน่เลย
ก็แหงอยู่แล้วปะ
ฉันไม่อยากอยู่แล้ว
เอ้ยน้อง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  น้องนี่น้องจะทำอะไรอะ
หนูไม่อยากอยู่แล้วอะพี่
น้องน้องใจเย็นก่อนนะนี่น้องเป็นอะไรอะ ใจเย็นนะ
พี่ หนูไม่อยากอยู่แล้วอะ พ่อกับแม่ไม่เคยเข้าใจอะไรในตัวหนูเลยอะเขาบอกว่าหนูมันเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่องหนูมันแย่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
น้องใจเย็นก่อนนะ น้องมีอะไรน้อง น้องเล่าให้พี่ฟังก็ได้นะ
พี่จะรอฟังหนูจริงๆเหรอคะ
จริงๆมาลงมาก่อน มา นั่งก่อนนะ นี่ เธอเป็นอะไรอ่ะไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
คือว่า หนูเรียนติดศูนย์วิชาคณิตไปหนึ่งตัวค่ะพี่ แล้วพ่อกับแม่ ก็กดดันหนูเรื่องสอบเข้ามหาลัยอีก แล้วเขายังบอกอีกด้วยนะว่า หนูไม่เคยทำให้เขาภูมิใจเลยสักครั้ง
นี่เธอฟังพี่นะ ถ้าวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เธอก็สามารถแก้ไขมันได้นะ ถึงเธอจะไม่ชอบวิชานั้นเนี่ย แต่เธอก็สามารถพยายามกับมันได้นะ จดเนื้อหาที่ไม่เข้าใจ หรือไม่ก็ไปขอให้ครูสอนใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะ
แล้ว พี่คิดว่าหนูจะทำได้จริงๆเหรอคะ
ได้สิ แล้วพี่ก็เชื่อว่า เธอจะทำมันออกมาได้ดีเลยแหละ ตอนนี้มันยังไม่สายหรอกนะ
ก็จริงนะคะ ก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละ เรายังมีพรุ่งนี้ ให้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ พี่คะ นี่ก็เย็นมากแล้วอะ พ่อกับแม่คงตามหาหนูแล้วแหละหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
จ้ะกลับดีๆนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
วันนี้ผมได้สอนเด็กผู้หญิงคนนั้นไป ผมมาคิดกับตัวเองแล้วว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ ผมเลยจะเอาสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเองกลับมาแก้ไข
แกดูมันสิทำไม่เป็น
นินทาคนอื่นเนี่ย เก่งจริงๆเลยนะ ถึงว่าล่ะ ไม่ไปถึงไหนสักที เอาเวลาที่นินทาคนอื่นเนี่ยไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหม
ค่ะบอส
เข้าใจแล้วค่ะบอส
แมน เดี๋ยวขึ้นไปหาผมข้างบนด้วย
ครับบอส
ฉันว่าคราวนี้แหละมันโดนไล่ออกแน่
ใช่ เสียใจล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ
ใช่โดนไล่ออกแน่ ผิดน้ำตา
บอสครับบอสเรียกผมมามีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ บอสครับบอสอย่าไล่ผมออกเลยนะครับคือ ผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับบอสผมสัญญาว่าผมจะพยายามให้มากกว่าเดิมครับบอส
แกยังไม่ได้เปิดดูเลย เปิดดูกันสิ
ครับ จริงเหรอครับบอสนี่บอสให้ผมเป็นผู้จัดการจริงเหรอครับ
จริงสิ ฉันเห็นในความพยายามของแกนะ แกทำมันออกมาได้ดีเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับบอสผมสัญญานะครับว่าผมจะตั้งใจทำงานผมจะพยายามให้มากกว่าเดิมครับ
เดี๋ยว
ฉันว่าไอ้แมนต้องโดนไล่ออกแน่เลย
จริงทำงานเย่
ทุกคนตั้งใจฟังนะ นับตั้งแต่วันนี้ไป แมนเขา
โดนไล่ออกใช่ไหมคะบอส
ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้แมนเป็นผู้จัดการ เป็นหัวหน้าของพวกคุณทุกคน
อะไรนะคะบอส แต่ว่าแม่เขาทำงานตัวแย่มาตลอดเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ นี่บอสเอาอะไรมาการันตีเหรอคะ ว่ามันจะทำกำไรให้บริษัทอะ
ใช่ค่ะ
นี่ไง ผลงานเขา ดูสิ ถึงแม้เมื่อก่อนเนี่ย แมนเขาจะเป็นคนที่แย่ที่สุดในแผนก แต่คนเราทุกคน ถ้ารู้จักพัฒนาตัวเอง ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ยินดีกับตำแหน่งใหม่นะ ตั้งใจทำงานล่ะ
ครับบอส ขอบคุณบอสมากๆเลยนะครับ
อย่างมึงเนี่ยไม่ต้องอาบ
ใจจะเกินไปแล้วนะไอ้ปาน มึงกล้าทำแบบนี้กับกูได้ไงมึงนี่มันไม่เคยไว้หน้ากูเลยนะต่อหน้าเพื่อนกูเนี่ยมึงยังกล้าทำแบบนี้อีกเหรอ
มึงจะกลับหรือไม่กลับถ้ามึงไม่กลับกูทำมากกว่านี้แน่
กูไม่กลับกูจะกลับเพราะต่อเมื่อกูอยากกลับนั่นแหละ
ได้มึงไม่กลับใช่ไหม
นี่ลูกปลา ใจเย็นๆก่อนสิไอ้แม่มันก็นั่งกินอยู่ตรงนี้นะมันไม่ได้ไปไหนซะหน่อย
มึงไม่ต้องมาเสือกมึงก็เหมือนกันช่วยผัวกูดูทุกวี่ทุกวันทำไมเดินคนเดียวมันดื่มไม่ได้หรือไง หนูมึงจะไปผัวกูฮะ
อีบ้าผัวมึงมันชวนกูค่ะ นี่ แล้วกูจะบอกให้อีกอย่างนะ เพราะมึงเป็นเมียที่น่าเบื่อน่ารำคาญแบบนี้ไงผัวมึงมันถึงไม่อยากอยู่บ้านอ่ะมันเบื่อ
มึงไม่ต้องสอนกูเลยนะมึงก็เหมือนกันเอาตัวเองมันรอดเถอะทุกวันเนี้ยกูยังไม่รู้เลยเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อีนี่เดี๋ยวกูตบฟันร่วงเลย ถ้ากูไม่เห็นว่ามึงเป็นเมียอีแม่นะ กูจะถีบมึงให้หงายไส้เลยจ้างสัง
มึงมาเลยมาสิ
ไอ้แมน กูกลับก่อนกูหมดอารมณ์แดกแล้ว
มึงกลับไปเลยไปสิมึงไอ้คน
กลับอีส้ม
ไป
ป้า กูใช้จะหมดความอดทนกับคนอย่างมึงแล้วนะ
ทำไม มึงอยากไปจากกูเหรอมึงกล้าอะไรมึงก็ไปสิ
เออ กูไปแน่ คนหน้าตาดีแบบกู สาวๆเขาต่อคิวรอเยอะ
เอาเลยมึงอยากไปมึงไปเลยกูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอีผู้หญิงงางอคนไหนเอาคนอย่างมึงถ้ามีนะกูก็แถมข้าวสารแถมเงินแถมทองให้ไปเลยอะ
มึงพูดเองนะ แล้วมึงจำคำไว้ให้ดี เจอกูแน่
ไปเลย หรือว่ามันจะไปจริงวะ
ไปงานรำวงที่วัดไหมจ๊ะ
เฮ้ย
อีนาดัน
ป้าทำงี้ได้ไงเนี่ยฮะขอโทษหนูนาเขาเลยนะ
ไม่ต้องขอโทษกูหรอก นี่มึงกล้าตบกูเหรอทำไม
มึงไม่ใช่แม่กูดิมึงตบกูก็ตบกลับดิวะกูไม่ใช่แม่พานะเว้ยให้มึงยังตบเฉยๆอะฮะมึงทำไมฮะ
โอ้ยพอได้แล้ว
10,000 บาทมึงจะกลับหรือมึงไม่กลับ
กลับจ้ะเมียจ๋า
พี่แมนไหนพี่บอกฉันไงว่าพี่ไม่กลืนน้ำลายตัวเองอะ
พี่ไม่ได้พูด อ๋อ หนูนาจ๊ะหลังจากนี้เนี่ยหนูนาอย่ามายุ่งกับพี่อีกนะพอดีว่าพี่เนี่ยรักเมียพี่คนเดียวอะ บ๊ายบาย ไปกันเถอะใจรัก
อีโง่
ไอ้ลูกป่ามึงพี่แมน
พี่แมน
เงินมันซื้อทุกอย่างได้จริงเหรอวะ ได้ มึงเจอกู
ไอ้นี่มันยังไม่คืนเงินกู
เจ๊ เจ๊นาเจ๊เจ๊นาเจ๊นา เจ๊
อะไร
ช่วยฉันหน่อยนะเจ๊คือฉันต้องการใช้เงินน่ะนี่ ฉัน วางโฉนดที่ดินบ้านฉันไว้กับเจ๊ก่อนนะไว้มีเงินแล้วเนี่ยฉันจะมาคืนให้เจ๊นะเจ๊ช่วยฉันสัก20,000ได้ไหมอ่ะพอดีฉันต้องใช้เงินน่ะ นะเจ
หนูนา
๊
แกจะเอาเงินตั้ง20,000แกเอาไปทำอะไรอ่ะ
ฉันจะเอาไปขอผู้ชายอ่ะ
ฮะ เอาไปขอผู้ชาย นี่กูอยู่ยุคสมัยไหนแล้ววะ ผู้หญิงต้องหาเงินไปขอผู้ชายเหรอ
ก็ผู้ชายคนนี้ฉันรักมากนะสิเจ๊
เฮ้ย กูชักอยากจะเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นจริงๆมันจะหล่อขนาดไหนวะ
หล่อมากๆเลยล่ะเจ๊ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นผู้ชายที่ไหนหล่อขนาดนี้มาก่อนเลยอะพูดแล้วก็เขินเลยอะ
เอาเข้าไป
เจ๊ นะ เจ๊ให้ฉันยืมเถอะนะฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะเรียกมาคืนเจ๊เลยเดี๋ยวสิเจ๊เดี๋ยวผู้หญิงคนอื่นก็ขอตัดหน้าฉันหรอก นะ
เออ20,000ใช่ไหม เดี๋ยวไปหยิบมาให้
น่ารักที่สุดเลย
พี่แมนจ๊ะพี่แมนรักฉันไหมจ๊ะ
พี่แม
รักสิครับ
น ดูสิจ๊ะ ว่าฉันมีอะไรมาให้อ่ะ ฉันให้เงินพี่20,000เลิกกับอินนี่ซะ พี่ก็ไปอยู่กับฉันฉันเลี้ยงดูพี่เอง
นี่ ลูกปลาเราเลิกกันเถอะ พี่เพิ่งนึกขึ้นได้อะว่า พี่ยังรักหนูนาอยู่
อีหนูนะนี่
หุบปาก เงินไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ต้องพูดมากนะจ๊ะ
ไปจ้ะพี่
อีหนูนะ อีห่า ฝากไว้ก่อนเถอะ เจ๊ เจ๊ช่วยฉันด้วยเจ๊
อะไร
เจ๊ ฉันเอาโฉนดมาจำนองฉันขอสัก100,000นะเจ๊นะมันเจ๊
ไอ้ลูกป่าแกจะเอาเงินไปทำอะไรวะ ฮะ
ฉันก็จะเอาเงินไปง้อผัวฉันกลับมาไงเจ๊อีหนูนามันเอาเงินมาล่อผัวฉันฉันไม่ยอมมันหรอก เสียทองท่วมหัวฉันไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอก
วันนี้มันวันอะไรวะ มีแต่คนเอาโฉนดมาจำนอง ไอ้ลูกป่ากูถามจริงนะ ผู้ชายมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้นะเจ๊เจ๊ไม่มีผัวเจ๊ไม่เข้าใจฉันหรอก
เอาอีนี่มึงพูดไม่เข้าหูกูดิกูไม่ให้เงินมึงหรอก
อ๋อ เจ๊ฉันขอโทษนะ ช่วยฉันนะ
อ๋อ อ่ะถือ กวาดบ้านให้กูด้วยเหรอมึงอ่ะ
โอเค พี่อีน่า พี่แมน
มาทำไมวะ
100,000 บาท
100,000
พี่แมน ไหนพี่ลองพูดมาสิจ๊ะว่าพี่อะรักใคร
แหม พี่ก็ต้องรักลูกปลาของพี่คนเดียวสิจ๊ะ
พี่แมนแล้วฉันล่ะ
โอ้ย
อีหนูนา ถ้ามึงอยากได้ผัวที่รอนะเงินมึงก็ต้องถึงด้วยอีโง่
พี่แมน พี่แมนอย่าทิ้งฉันไปนะพี่ เงินฉันก็ให้พี่ไปหมดแล้วอ่ะไหนจะโฉนดที่ดินฉันก็เอาไปจำนองแล้วอ่ะพี่อยู่กับฉันเถอะนะนะพี่นะ
ขอโทษนะหนูนา ลูกปลาจ๊ะตอนนี้พี่รู้แล้วแหละว่าลูกปลาเนี่ยรักพี่จริงๆ
ไปกันเถอะค่ะพี่แมน
พี่แมนอย่าไปเลยนะพี่
เฮ้ย
พี่ช่วยฉันด้วย
ลูกปลาเป็นอะไรเนี่ย
พี่เมื่อกี้เนี่ยฉันเจองูตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้ ลงก่อนลงก่อนลงก่อนลงลง ทำอะไรของเธอเนี่ยเดี๋ยวเจนไม่เห็นเข้าก็เข้าใจผิดอีกอะ
พี่
ไป
วันนี้ไม่ได้วันหน้ากูก็ต้องได้เลยเว้ย พี่แมนพี่แมนจ๊ะ
มีอะไรเหรอลูกปลา
พี่
เฮ้ย ลูกปลาทำอะไรของเธอเนี่ยถอดผ้าถุงทำไม
พี่แมนฉันอ่อยพี่ขนาดเนี้ยพี่ต้องถามอีกเหรอจ๊ะ
นี่ รีบใส่ผ้าถุงแล้วกลับไปเลยนะถ้าไม่งั้นเนี่ยพี่จะบอกเจนว่าเธอเป็นคนแบบนี้
พี่แมน สักวันมันก็ต้องใจอ่อนแล้ววะ มันไม่มีผู้ชายคนไหนทนได้หรอก พี่เจน อะ ฉันเอากางเกงในผัวพี่มาคืน
แล้วกางเกงในแมนไปอยู่กับเธอได้ไง
พี่เจนนี่พี่แกล้งโง่หรือพี่โง่จริงเนี่ย
นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอกับแมนมีอะไรกันแล้วอะ
เจนใจเย็นก่อนนะอย่าไปฟังที่ลูกปลาพูดนะลูกปลามาอ่อยพี่อ่ะแต่พี่ไม่ได้เล่นด้วยนะเจน
พี่แมนทำไมพี่ถึงพูดกับฉันแบบเนี้ยไหนๆเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วพี่บอกความจริงกับพี่เจนไปเถอะ คือว่าวันนั้น พี่แมน พี่
เฮ้ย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 
พี่แมน
ไม่ไหวแล้วเว้ย เออลูกปลา พี่ขอโทษนะ ลูกปลาสัญญากับพี่ได้ไหมว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกเจนอ่ะ มันจะเป็นครั้งแรกแล้วครั้งสุดท้ายนะ พี่ขอโทษจริงๆนะลูกปลา
ได้สิจ้าพี่แมน ฉันไม่บอกเรื่องนี้กับพี่เจนหรอก แต่ว่า เรามามีความสุขแบบนี้กันอีกได้ไหมอะพี่ ถ้าฉันไม่พูด พี่ไม่พูด พี่เจนก็ไม่รู้เรื่องหรอก
แต่พี่ยังไม่รับปากนะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปสวนก่อนนะ
จ้ะ
ไหนบอกว่ารักกัน ไหนบอกว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกันไง พี่ทำแบบนี้ทำไมวะ
เจนคือพี่ขอโทษนะเจนพี่พลาดไปแล้วอ่ะพี่สัญญาว่าต่อไปพี่จะไม่ไปยุ่งกับลูกปลาอีกอ่ะเจน
พี่แมน พี่ไม่ยุ่งกับฉันไม่ได้หรอก เพราะว่า ฉันท้อง
ท้อง
ใช่ ลูกในท้องฉันอะเป็นลูกของฉันแล้วก็พี่ พี่เจน ฉันหวังว่าพี่คงจะไม่ใจร้ายใจดำกับฉันแล้วก็ลูกฉันนะ แค่ผัวคนเดียวอะ พี่ให้ฉันได้ใช่ไหม
ถ้าจะหน้าด้านขอขนาดเนี้ย ฉันคงต้องยกให้แล้วแหละ แกเอาไปเถอะ ฉันยังหาผัวที่ดีกว่านี้ได้
ไม่นะเจน พี่ขอโทษนะเจนนะ พี่ไม่ได้รักลูกปลาพี่รักเจนอะนะเจน
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อยไง พี่ไปรับผิดชอบเมียกับลูกของพี่เถอะ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีก เราต่างคนต่าง ถ้าเป็นไปได้ เจอกันไม่ต้องทักนะ
เจนเจน
พี่แมน
ปล่อย
พี่จะไปไหนล่ะ